السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقد قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. พี่น้องผู้ฟังครับรายการกระแสความคิดในวันนี้ เป็นข้อมูลช่วงท้ายของเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสถาบันมัสยิด หรือสถาบันกลางของชุมชน แห่งเรา ท่านทั้งหลายครับ เป็นพระกรุณาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้จัดให้เรามีสถาบันชุมชนหรือสถาบันกลางของชุมชนอันได้แก่มัสยิด แล้วก็มีวันเวลาที่เราจะได้ไปรวมกัน ซึ่งภาพลักษณ์ตัวนี้เป็นภาพที่เห็นอย่างชัดเจนโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อพี่น้องที่ไม่ได้นับถือศาสนาเดียวกันกับเรา ลึกๆแล้วเขาก็มีอาการอิจฉาด้วยซ้ำไปแต่เราในฐานะเป็นผู้ที่มีโอกาสทั้งวันแล้วก็ภารกิจอันได้แก่อิบาดะห์ก็คือวันศุกร์ที่เราจะต้องมารวมกัน เรากลับไม่ได้ผลอะไรจากการ ที่ปล่อยให้วันศุกร์ผ่านชีวิตของคนในสังคมของเราไป ปล่อยให้โอกาสที่เราได้มาร่วมกันละหมาดมาร่วมกันชุมนุมที่มัสยิดของเราผ่านไป ท่านทั้งหลายครับจริงๆแล้วไม่มีกลุ่ม ไม่มีทีม ไม่มีคนที่มีลักษณะของความ ผูกพันในเป้าหมายเพื่อจะประยุกต์แล้วก็ปฏิวัติหรือทำการวิวัฒน์ บุคลากรของชุมชนให้บรรลุสู่แนวทางที่แต่ละคนต้องการแนวทางที่เราต้องการได้ดีไปกว่า วันศุกร์ เราเห็นภาพเลยทีเดียวว่าเคียงบ่าเคียงไหล ไม่มีคำว่าจนไม่มีคำว่ารวยไม่มีคำว่าขาวไม่มีคำว่าดำและเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องฟัง ฟังการอ่านคุตบะห์ ซึ่งคอตีบก็จะต้องนำเอาเรื่องที่ดีที่มีประโยชน์ เป็นเรื่องที่สามารถวิวัฒน์ได้พัฒนาได้และก็เห็นผลเอาออกมาวิวัฒน์เอาออกมาพัฒนา ท่านทั้งหลายที่เคารพครับนั่นคือการสัมมนาประจำสัปดาห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดและก็ได้บังคับด้วย ให้ประชากรอิสลามหรือมุสลิมทุกคนจะต้องเข้ามาร่วมกันสัมมนาโดยพร้อมเพรียงกัน เรามีปัญหากันอยู่มากและเราก็พูดกันอยู่ ข้อมูลที่พูดถึงนี้จึงเป็นข้อมูลในเชิงบำรุงในเชิงบำบัด เอาข้อมูลนี้ไปบำบัดปัญหาก็ได้เอาข้อมูลนี้ไปบำรุงสิ่งที่เราทำแล้วให้มันเจริญงอกงามให้มีสัมภกำลังให้มีความเข้มแข็งขึ้นก็ได้ ดังนั้นในมุมมองของกระแสความคิดที่มีต่อสถาบันหรือองค์กรของมัสยิดนั้นอยากจะบอกว่ามันคือโอกาสเหลือเกินที่อัลลอฮ์ได้ประทานได้วางได้ให้โอกาสได้มาเคาะประตูแก่เรา จริงๆแล้วคนที่นึกแล้วก็มีอีหม่านลึกๆเนี่ย ไม่ได้จะแปลและให้ความเข้าใจแก่เขาแต่เพียงว่าอัลลอฮ์ได้มาเคาะประตู ชุมชนของเราเพื่อให้โอกาสเพียงสัปดาห์ละหนึ่งครั้งอันได้แก่ในวันศุกร์เท่านั้นแต่หมายถึงทุกวะกตูเลยทีเดียว และก็รายละเอียดตรงนี้อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่า เราสามารถที่จะ หาทุนในการดำเนินการได้ ซึ่งเรื่องนี้ก็แล้วแต่ชุมชนแล้วแต่มัสยิดแล้วแต่คณะหรือองค์ผู้บริหารต่อมัสยิดหรือกรรมการมัสยิดจะดำเนินการอย่างไร ผมเห็นว่าควรที่จะได้รณรงค์กับการอ่านคุตบะห์ ให้ทุกคนที่ขึ้นไปมัสยิดเพราะมัสยิดเป็นบ้านของอัลลอฮ์ทุกคนมีเกียรติทุกคนได้รับเกียรติควรจะได้ขึ้นไปแล้วก็สอนวิธีการขึ้นไปให้เนียดเยะติกาฟให้ก้าวเท้าขวาแล้วก็ให้ไปละหมาด ตะฮิยะตุลมัสยิดให้ไปทำซอดาเกาะห์ด้วยกับการมีตู้รับบริจาคเอาไว้ ผมพยายามเชิญชวนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตปกครองของผมที่ผมดูแลอยู่เนี่ย บอกใครก็ตามขึ้นไปมัสยิดเนี่ยควรจะได้ทำบุญทำกุศลคือทำอิบาดะห์ทำดีทุกอย่างที่เราสามารถจะทำได้ นอกเหนือไปจากอิอ์ติกาฟนอกเหนือไปจากตะฮิยะตุลมัสยิดแล้วเราสามารถซัมดอรกอได้เราสามารถที่จะอ่านอัลกุรอานได้เราสามารถที่จะซิกรุลลอฮ์ได้ทำให้ทุกอย่างและทุกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างเช่นในเดือนรอมฎอนนี่เป็นโอกาสเหลือเกินใครมาก็ให้ทำ เราจะได้อะไรที่จะเป็นปัจจัยในการที่จะพัฒนาบรรลุสู่เป้าหมายตามที่เรารับอามานะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันไว้ได้ แล้วก็ในกระบวนการดำเนินการนี้เราควรที่จะได้มอบ อย่างเช่นการอ่านอัลกุรอานก็มอบคนคนหนึ่งเป็นคนจัดการเกี่ยวกับให้มีการอ่านอัลกุรอานในมัสยิด การดำเนินการเกี่ยวกับตั้งตู้รับบริจาคก็ให้คนคนหนึ่ง อย่าเป็นอะไรแล้วก็ไปวางไว้เฉยๆแล้วก็ไม่มีผู้รับผิดชอบมันก็จะไม่มีผู้รณรงค์จะไม่มีผู้เชิญชวนเมื่อถ้าเป็นอย่างนี้แล้ว เป้าประสงค์หรือว่าผลลัพธ์มันก็จะต่ำต้องให้มีคนรับผิดชอบแล้วก็ตั้งคณะเลยทีเดียว ตั้ง อนุกรรมการเพื่อรณรงค์ในส่วนงานที่เราได้มอบให้มีความรับผิดชอบอย่างเช่นรับผิดชอบให้ท่านได้รณรงค์ในเรื่องของการอ่านอัลกุรอาน รับผิดชอบให้ท่านมอบความรับผิดชอบให้ท่านได้รณรงค์ในเรื่องของการบริจาค มอบความรับผิดชอบของท่านให้ได้รณรงค์ในเรื่องของการอิอติกาฟมอบความรับผิดชอบของท่านให้ได้รณรงค์ในเรื่องของการละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดท่านทั้งหลายครับเขาก็จะมี มีแผ่นประชาสัมพันธ์หรือมีการรณรงค์ตั้งแต่ประตูมัสยิดเลยทีเดียวมันเป็นการปลุกมันเป็นการกระตุ้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ขณะนี้เราต้องทำกันถึงขนาดนี้แล้วครับเพราะว่า เวลานี้เราจะต้องยอมรับว่า ค่อนข้างจะเป็น กลุ่มบุคคลหรือค่อนข้างจะมีอิทธิพลของสิ่งที่เราเรียกกันว่าสมองสั้นปัญญาเสื่อม แต่ด้วยความว่าสมาธิก็สั้นด้วยฟังอะไรก็เอออห่อหมกแต่เพียงเฉพาะช่วงต้นๆเท่านั้นน่ะพอไปไปแล้วก็ถามกันเข้าจริงๆไม่รู้อะไรเลยไม่ได้เก็บข้อมูลไม่ได้อะไรเลยการเรียนการศึกษานี่มีการเรียนกันอย่างมากมายบนมัสยิดแต่เอาเข้าจริงๆแล้วถามว่าครูบาอาจารย์หรือสิ่งที่ได้มาคืออะไรบ้าง คนเป็นจำนวนไม่น้อยไม่ได้อะไรเลยไปอาจจะไปนั่งเลกันอาจจะไปนั่งเลงกันอาจจะไปเพื่อให้ได้ชื่อว่าไปอาจจะไปเพื่อคนก็ได้เห็นไม่ได้ไปเพื่อ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนี่คือสิ่งที่อยากจะได้ บอก เป็นการปิดเกมข้อมูลในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ กระแสความคิดที่จะพุ่งมองแล้วก็โฟกัสไปยังสถาบันมัสยิด พอพูดถึงมัสยิดนี่ทุกคนปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกคนจะต้องมีจุดเกาะเกี่ยวยึดโยงแล้วก็จุดชาร์จแบตชาร์จไฟต่อนูรต่อรัศมี อัลลอฮุนูรุสมาวาติวัลอัรฎ์อัลลอฮ์เป็นผู้มีรัศมีแผ่ให้ความสว่างแก่ฟากฟ้าและแก่และแก่แผ่นดินรัศมีมีสิ่งเดียวเท่านั้นนูรเป็นคำเอกพจน์เป็นคำมุฟรด ส่วนซุลูมาตเป็นญะมอมุอันนัสแปลได้ความว่ารัศมีมีอย่างเดียวความมืดมนอนธการมีมากมายก่ายกองด้วยรัศมีเพียงอย่างเดียวอันได้แก่นูรุลลอฮ์ อันเดียวนี้เท่านั้นสามารถที่จะดับความมืด แปลว่าสามารถที่จะทำลายความมืดไม่ให้ความมืดมายึดครองสมองของใครไม่ให้ความมืดมายึดครองความคิดของใครไม่ให้ความมืดมายึดครองชุมชนของใครอย่าปล่อยให้ความมืดความโง่ยึดครองพื้นที่ยึดครองสมองยึดครองจิตใจยึดครองครอบครัวยึดครองอุดมการณ์ขอความรักความปรารถนาดีจากพระเป็นเจ้าจงประสบแด่เราท่านทั้งหลายโดยทั่วกันครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์